แปงอ้อนเมียนหัวต่อยโอ อีห้อยนายบัวแองตาปวงต่อยอะโอ เอีย Liuz Hiaang หลิวอีสานนายบัวตาปวงต่อยนายช่อง iu mien โอ เอียโจเลียงโจเดยเมียนหลิวป่าเอียก้องเมียนหัวต่อยบัวเจียเตาป่าโจเลียงโจเดฮังเอียนะออ หลิวบัวโจเลียงโจเดไหนบัวจุมิงหมายจันเยเดียวหายจันเยปวนโนหายแต่อันบุเยแกงจวงออบัวต่อตาอันบุเยเปี้ยวหายบุเยไลหายหลิวเยเอาบัวเมียนหัวต่อยก้องว่าเดียวหายปวนโนหายไหนบัวเจงเจงอจุกันมิงหมายจันเยฮังโอเดียวหายปวนโนหายไหนบุกันป่าหายโจเย หลิวอีสานน้อมคลิปวิดีโอนอเยออยตอเมียนหัวต่อยตาหิ้วหยุ่งกะนายนอหยุ่งกะนายไหนเยี่ยมเยกะเทนนายโอตรงอีสานนายตับที่จะกองเจียจะกองนายอีสานหยุ่งกะนายนายจันบัวเหวสารเร่งซุปเปอร์พอดอนะออ สารเร่งซุปเปอร์พอดอไหนบัวเจาะตายตะมิงโจตู้เดียแองตะมิงโจตู้ปวนเนี่ยโอหลิวอีสานน้อมคลิปวิดีโอนอเอียตายก้องเตบัวเมียนหัวต่อยออตะกันที่ใต้โอแต่เอียก้องบัวก้องขยูโยโจตู้ขยูขยูโยโจตู้ขยูออตะ อีสานยุ่งกันนายสารเร่งซุปเปอร์พอดอนายนินไมเจียยุ่งยะโอนินไมสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสามพอดอสี่มิ่งหลอเท้าพอดอสิบสองออ ลิวอีสานน้อมคลิปวิดีโอนอเอียเซตายก้องเท้าตรงว่าพอดอตรงว่าเอียหน่งว่ายุ่งห้างลิวตรงเอียหน่งว่ายุ่งเอียเซนตายก้องเท้าอะออ ลิวพอดอนยุ่งกันนายพอดอนายก็ห้างบัว เยี่ยมนายไทยกัวตะปุงนอบัวมิงหล่อตู้วัว วัวหุงจาว่าออว่ากรมพัฒนาที่ดินตรงว่าบัวเยี่ยมนิดฟัดอัว หลิวบัวมิงไหนบัวเจาะบัวเยบัตรประชาชนมิงแสดงเหลียวเนาะบัวมิงโทตู้ออนะนายฟรีโอนะนั้นเจก้องเอาว่าจันนะบัวหมายอีสานนายนะบัวแนดจิ้นจังก้องว่าห้ามซื้อขายนะอ๋ออีสานนายบัวมิงหล่อตู้ฟรี นิวเอียเซก้องเอาว่าหยุ่งป้าฮะอ๋ออีสานนายเอียเจาะแต่อันนายนายไม้ปยาหยุ่งไม้พอดอปยาหยุ่งอ๋อหรือเนาะเอียเซก้องตรงนายปยาหยุ่งตรงว่าเยเดไหนเยหนงว่าฮะอ๋อหรือเตียหยุ่งเนาะเอียเซหนงหรือเยหยอมตาตะก้องอ๋อ อีสานนายเยตากองเท้าพอดอหนึ่งด่างโอพอดอหนึ่งไหนเนี่ยคู่สันซีเนี่ยหังนอพอดอหนึ่งนายบัวเจาะตาโจปวนโอบัวเจาะตาโจปวนโอว่าบัวเจาะงงไกแจไกตุงไกหายตาอิบโจปวนไหนบัวจุอันนายพอดอหนึ่งพอดอหนึ่งนายนินเทงปุนโอว่าบัวเจาะตาอิบน่ะอ๋อนินหลบเสียบเหนียวนินเจาะตาเป็นปวนเสียบ Liuz gorngv taux mienh muoz-doic mbuo mv maaih jai nqaiv, ngongh nqaiv, dungz nqaiv haaix nor, nongc wuov ndiangx-normh haaix, haaix nyungc normh yietc duqv. Gorngv maaih mienh muoz-doic mbuo zuangx ga'maeqc nor orqc, zuangx ga'maeqc nor, nongc ga'maeqc ndiangx, ga'maeqc horng wuov haaix, ga'maeqc kuqv wuov haaix, dorh daaih ipv zoux buonc yietc duqv nyei. Liuz gorngv mbuo nongc jienv naaiv พด. หนึ่ง nor, mbuo yaac ipv mv lauh orqc, ipv mv maaih mbu'ziex hlaax nyieqc aqv, ninh ziouc benx buonc daaih bun mbuo nongc duqv aqv. Nyungc ga'naaiv naaiv ninh benx สารเร่ง orqc, ninh benx จุลินทรีย์ ninh benx สารเร่ง. Gorngv mbuo an jienv nor, ninh huv siepv, ninh lopc siepv, mbuo dorh daaih zoux buonc duqv aqv. Ih zanc naaiv yie mbuo nongc mbieqc korng. Ih zanc naaiv mangc jienv, maaih jienv cuqv wuov haaix nyei. Naaiv nongc mbieqc korng taux ngongh nqaiv oc. Mbieqc korng taux ngongh nqaiv, ipv daaih liuz benx buonc hnangv nor. Yaauc gorx, mangc ga'naaiv. Ih zanc naaiv yie aengx daaih gorngv taux พด. สอง orqc. พด. สอง naaiv ninh nyei kuqv naaiv ndiepv maeng nyei oc. พด. สอง naaiv mbuo dorh mingh wuov ipv zoux wuov buonv wuom orqc. Dongh wuov janx ninh mbuo heuc ปุ๋ยหมักน้ำ nor wuov oc. ปุ๋ยหมักน้ำ naaic nor mbuo nongc naaiv พด. สอง. พด. สอง naaiv mbuo dorh mingh ipv caux wuov ผลไม้, dorh mingh ipv caux biouv haaix. Yie mbuo nyei ndeic nor, yie mbuo dorh mingh ipv caux wuov ziex nyungc nyei orqc. Nzengc-nzengc nor, yie mbuo kungx dorh mingh ipv caux wuov, wuov lai-njoux, lai-njoux nyei ndopv wuov janx ninh mbuo maaic lai-njoux wuov orqc. Ninh mbuo paaix ninh ndopv guangc wuov, yie mbuo mingh tov daaih liuz, yie mbuo zorqv daaih ipv, dorh daaih ipv zoux buonc. Maaih deix yaac ipv caux wuov ndiangx-jangv wuov, ipv caux wuov naamh ziuh jangv orqc. Naamh ziuh jangv dongh wuov mbuo hnangv mbuo dorh daaih uix dungz nor wuov, mbuo dorh daaih liuz mbuo zorqv naaiv daaih ipv caux hnangv naaic yietc duqv nyei. Liuz mbuo aengx ipv taux wuov naamh ziuh dorngc orqc, ninh naamh ziuh nyei dorngc wuov yietc duqv nyei. Liuz mbuo ipv yietc nyungc taux yietc nyungc naaic ninh yaac duqv wuov สารอาหาร yietc nyungc, ninh yaac mv fih hnangv orqc. Mbuo nongc wuov lai-njoux nor, lai-njoux nyei kuqv nor, ninh yaac duqv สารอาหาร aengx ganh nyungc. Mbuo nongc wuov naamh ziuh jangv nor, ninh yaac mbuo ipv daaih aengx duqv buonc nyei สารอาหาร yaac aengx yietc nyungc. Mbuo nongc wuov naamh ziuh dorngc orqc, naamh ziuh dorngc ninh yaac duqv yietc nyungc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie se gorngv deix คร่าวๆ gorngv deix dien hnangv orqc. Gorngv yie aengx gorngv camv gorngv hnangv haaix nor zoux aac, mbuo ipv hnangv haaix nor nor, ninh yaac lauh ndaauv orqc. Ih zanc naaiv nor, yie se gorngv deix bun mienh muoz-doic duqv hiuv hnangv gorngv wuov, gorngv mbuo oix ipv wuov buonc ปุ๋ยน้ำ orqc, ปุ๋ย wuov wuom wuov nor, mbuo zuqc nongc naaiv พด. สอง.
อีสันท้องนายอีบัวหน่งว่าน้ำจิ้วตองอีบตาโอ อีสันนายน้ำจิ้วตอง น้ำจิ้วซบเยตองอีบตา น้ำจิ้วซบเยตองอีบตาเนี่ยอวมหังนอ นายนี่อวมหังนอนายน้ำจิ้วซบเยตองนายอีบจะจางอีบตุโอว่าเสียเหียดห้อยหังแกงเก่าแกงหอมแกงเป็น เดี๋ยวบัวแองตะหมั่งว่า ไอ้บัวอีบเจียหยุ่งเนี่ยโอ อีสันทงนายเป็น ไล่เจียวอ่ะไล่เจียวเนี่ยคู่ ไล่เจียวเนี่ยคู่นายนะ อีบแต่ปวงสิ่งนายนะนี่เนี่ยเสียงแกงยกน้ำป่าเสียงอีบแต่ อีบแต่แกงเรา อีสานนะเป็นปุยหมักน้ำหน่งพอดอสองอีบแต่โอ ลิมจุนน้อยเยตากล้องเถาพอดอสามโอพอดอสามนายเนี่ยคู่ว่าสีฟ้า มันบัวเนี่ยหังนอ ยุ่งกันนายพอดอสามนายบัวต่อแต่โจเดียโอบัวต่อแต่โจเดียว่าก้องห้างบุญเยไลหายบุญเยเปี้ยวหายว่าจูงหูอ่ะจูงหูนอบัวหนงนายโจเดียบัวหนงนายโจเดียนะนายบัวจุตะมิงโจบัวใส่ก้อง ว่าเจาะนายแต่เจ้านายพอดอสามแต่ตะมีโตเกี่ยวว่าไลหายเปี้ยวหายแหนมเจโอ ยุ่งกันนายนายจันนะบัวก้องเป็นว่าจุลินทรีย์หายนะออกจุลินทรีย์หายแหนนินก้องบัวก้องบัวเมียนหวานเนาะบัวก้องนายแน่นี่มาเคียเนี่ยกะนายนะออกมาเคียเนี่ยกะนายเหลียวหนูบัวโจโจนินเอาว่าเมมิงเหลียวต่อแต่ตับจะนายบัวก็ห้างบัวอนงนินเนาะบัวจุโจนินฟิงตายโจปุนินนั่งตายเอาว่าบัวจุตะมิงยอมเจียหยุ่งกะนายเนี่ยโจปุนินฟิงตายเหลียวโจปุนินเฮนตายเหลียวชีตาตะมีอันไลโอ นิวเหยียดเหย่เนาะฮ่าฮานอโจเนาะเตี่ยน้อมคลิปวิดีโอก็เยมาจะโหเนาะเยตา ก้องบัวเมียนหัวต่อยออกก้องเหยียดเหย่ไหนบัวฮ่าฮานอโจอีสานน้อมคลิปวิดีโอเนาะเยเซก้องเตป้าห้างก้องบัวเมียนหัวต่อยก้องอีสานนายพอดอสามนายบัวตอมิงโจเดียโออีสานนายพอดอสาม ลิ้วเกียร์ตานะเยแองก้องเถาพอดอหกโอพอดอหกนะนี่เป็นเอาว่า เนี่ยคู่สี สีม่วงทั้งนอโออีสานพอดอหกนะนี่เป็นสารเร่งสำหรับผลิตสารบำบัดน้ำเสียและขจัดกลิ่นเหม็นนะออกนะนะก็ห้างบัวอุยว่าแสงคู่ว่าแจ๊ตุงว่าหายเหลียวตุงไก้เอาหายจวยเนาะบัวจอมอยู่กับนายนายพอดอหกนายมิงอิบชาวว่าลายเจ๋งเอาหายออกเจียอยู่เงี้ยบัวเจาะแต่อิบชาวนายพอดอหก Ipv duqv wuom daaih liuz, mbuo zorqv wuom dorh mingh fuqv wuov dungz nqaiv haaix, dongh wuov ninh zueiz wuov nor, ninh ziouc wuov zoux bun ninh mv zueiz orqc. Ih zanc naaiv พด. หก naaiv wuov benx สารกำจัดกลิ่นเหม็น naaiv oc, พด. หก naaiv aqv. Liuz mv nzunc naaiv yie aengx daaih gorngv taux พด. เจ็ด oc. พด. เจ็ด naaiv ninh benx สารเร่งสำหรับผลิตสารควบคุม wuov แมลงและศัตรูพืช nor. Ninh nyei wuov mbuoqc naaic benx สีเขียว hnangv nor. สีเขียว hnangv nor oc. Ninh aengx ganh nyungc เขียว, ninh mv zeiz hnangv wuov พด. สอง. พด. สอง naaiv ninh aengx maeng ganh nyungc maeng orqc. Ninh aengx gauh maeng liuz พด. เจ็ด naaiv naaiv ninh mv nangc maeng. Liuz nyungc พด. เจ็ด naaiv naaiv mbuo dorh mingh zoux ndie oc, mbuo dorh mingh ipv zoux ndie. Dongh mba'hnoi wuov norm คลิปวิดีโอ wuov yie dorh mingh ipv caux wuov, wuov in-mbiaatc normh wuov ipv daaih zoux ndie haeqv gaeng wuov oc. Dongh naaic naaic yie nongc naaiv พด. เจ็ด naaiv. Liuz gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo se mv gaengh duqv buatc nor, daaux nqaang mingh mangc duqv oc. Mingh mangc gaax yietc nyeic yie ipv yie yaac hnangv haaix nor zoux orqc.
Ih zanc naaiv nongc พด. เจ็ด ipv caux wuov in-mbiaatc normh. Ih zanc naaiv ipv duqv ziepc lengh hnoi aqv. Ipv daaih liuz ninh wuom hnangv nor. Ninh wuom hnangv nor hmatv gieqv nyei. Ih zanc naaiv ipv zoux haeqv gaeng ndie. Ih zanc naaiv nongc พด. เจ็ด ipv, ipv haeqv gaeng ndie.
Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie se gorngv wuov deix baav hnangv, yie yaac mv zeiz gorngv wuov ละเอียด orqc, yie mv zeiz gorngv wuov yietc nyeic naaic hnangv haaix nor zoux, haaix nyungc nyeic hnangv nor zoux orqc. Gorngv yie hnangv naaic gorngv nor ninh yaac lauh ndaauv. Liuz yie se gorngv deix baav hnangv nor hnangv. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung nor, mienh muoz-doic mbuo mingh lorz naaiv สารเร่งซุปเปอร์ พด. Duqv wuov กรมพัฒนาที่ดิน dongh wuov mienh muoz-doic mbuo nyei biauv nitv fatv wuov oc. Mingh lorz mbuo zorqv mbuo nyei บัตรประชาชน dorh jienv mingh liuz nor, Janx ninh mbuo zuqc wuov bun mbuo orqc. Janx ninh mbuo zuqc wuov bun mbuo. Gorngv hnangv mbuo maaih naaiv สารเร่งซุปเปอร์ พด. Nor orqc, gorngv mbuo maaih nor, buonc mbuo yaac haih zoux, ndie mbuo yaac haih zoux orqc. Liuz mbuo zuangx lai zuangx biouv haaix daaih maaic nor, mbuo nyei buonv-zinh yaac mv camv orqc. Mbuo maaic daaih mbuo duqv nyaanh yaac aengx gauh camv deix. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie se zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mienh muoz-doic mbuo mv dungx la'kuqv mingh wuov กด subscribe haaix mingh กดติดตาม jienv oc. Liuz yie aengx njiec คลิปวิดีโอ haaix nor orqc, mienh muoz-doic mbuo yaac duqv buatc ndaangc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie se laengz zingh camv oc.